สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่คลิป soulmate เนาะ Where are you เนื้อคู่อยู่หนใดนะคะ EP นี้มาดูกันว่าเนื้อคู่นี้จะเป็นของใคร คลิปนี้เหมาะสมกับใคร เหมาะสมกับคนโสดจ้ะ คนโสดนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคนที่มีคู่หรือมีแฟนหรือ in relationship อยู่แล้ว คนที่อยู่ข้างๆคุณเป็นคู่คุณแล้วนะ เพราะนั้นไม่ต้องถามแล้วนะจ๊ะ คือคู่ของคุณในไทม์ไลน์ตอนเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยก็ปล่อยให้คนโสดกันนะ อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่ให้พลังงานของตัวคุณกันก่อน พลังงานของตัวคุณที่จะได้คลิปนี้ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อยนะคะ กับคลิป soulmate นะ ตัวคุณเป็นอย่างไร ลองเข้ามาฟังดูนะ หน้าไพ่ได้10ถ้วย 10ถ้วยคือ1 <coughs> คลิปนี้อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เราตัดข้อนี้ทิ้งไปก่อน เพราะอะไร เพราะว่าเราบอกว่าคลิปนี้เป็นของคนโสด เพราะนั้นพี่จะอ่านให้ว่าเนี่ยมันเป็นภาพในหัวคุณ มันคือสิ่งที่คุณปรารถนา คาดหวังว่าอยากจะมีนะคะ คาดหวังว่าอยากจะมีไพ่10ถ้วย พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ อะไรหลายๆอย่างที่คุณกำลังสร้างกำลังทำในเวลานี้มันก็เพื่อภาพเนี้ยนะ มันก็เพื่อภาพเนี้ย มันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณอายุเท่าไหร่เลยนะ มาอายุมากอายุน้อยหรืออะไรเงี้ย เวลาไม่เกี่ยวตัดทิ้งไปได้เลย เพราะ timing ในการเจอคนที่ใช่ในแต่ละครั้งเนี่ยบางทีเจอเร็วก็ไม่ได้หมายความว่าจะราบรื่น เจอช้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะล้มเหลว เพราะฉะนั้นตัดเรื่องอายุทิ้งไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นรอก่อน ใจเย็นๆ ภาวนาขอให้ได้เจอรักที่ดีก็พอละ พลังงานของคุณในเวลานี้เป็นยังไง ขอดูหน่อยสถานการณ์เป็นยังไงคะ The Magician เนาะ The Fool The Magician The Fool เด็กเหรียญ 8ไม้ <coughs> สิ่งที่พี่เห็น พี่มีความรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงจังหวะที่เรียกทุกศักยภาพในชีวิตของคุณมานะคะ บางท่านอยู่ในช่วงสนใจในเรื่องของการเรียนโหราศาสตร์ด้วย บางท่านคลุกอยู่กับหมอดูหนักมากนะคะ มีหมอดูเป็นไลฟ์โค้ชนะคะ ในสำหรับบางท่านเนี่ย ถ้าเราตัดเรื่องการศึกษาการเรียนไพ่อะไรเงี้ย มันคือการที่ตัวคุณเองรับข้อมูลข่าวสารเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพการงานของคุณให้มันดีขึ้น คุณปรับตัวมากขึ้น มีข้อมูลใหม่ๆอะไรใหม่ๆ คุณเรียนรู้ คุณเข้าใจ คุณพยายามทำ แล้วพยายามเปิดกว้าง พยายามทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วอะค่ะ แล้วก็เรียนรู้มันและพี่บอกเลยว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นตั้งใจทำต่อไป นะจ๊ะ ตั้งใจทำต่อไป อ่ะ ไปดูกัน ว่า ตอนนี้ เนื้อคู่ของคุณนะคะ อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ลัคนาราศีอะไรประมาณไหนไหนดูสิ เนื้อคู่ของคุณอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ เดี๋ยวจะมาเปิดลัคนาราศีให้ มีไพ่ Hermit ราศีกันมาแน่ๆละ7ไม้ เด็กเหรียญ บางท่านอยู่ในจุด ราศีสิงห์มาแน่ๆละ อยู่ในจุดเงียบๆคนเดียว ควีนไม้ 6เหรียญ <coughs> บางท่านเนื้อคู่ของคุณนะคะ เนื้อคู่ของคุณอยู่ในจุดที่ยังไม่สะดวกในการใช้ชีวิตคู่ในเวลานี้ แต่ว่าในหน้าที่ที่เขาทำอยู่ในเวลานี้เป็นสิ่งที่จำเป็นกับเขานะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นกับเขา เพราะเขาต้องทำเพื่อเขาต้องประคับประคองช่วยเหลือเรียนรู้นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาช่วยงานการกุศลอยู่ได้ หรือว่าเป็นช่วงที่อยู่ในฝ่ายเผยแผ่ นะคะ ความรู้สิ่งที่ตัวเองมีมานำความรู้นำสิ่งที่ตัวเองมีไปช่วยเหลือคนอื่นอยู่ ไปช่วยเหลือไปดูแล คนที่มีความรู้น้อยกว่า คนที่ต้องการความช่วยเหลือ คนที่ขาดแคลนนะ ซึ่งอาจจะเป็นชาวราศีกันราศีสิงห์ได้แล้วมา พี่เปิดให้ ลืมหยิบ มาดูช่องนี้ก็แบบนี้ แป๊บหนึ่งทุกคน ไปดูกันแล้วมีอะไร พี่เปิดให้อีก3คนดีๆแบบนี้เราต้องส่งเสริม ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ตัวเขาก็ต่อสู้อยู่เหมือนกัน รายได้ไม่ค่อยมีเยอะหรอกนะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันมีคนที่ลำบากเยอะกว่าเขาอยู่อ่ะ มีอะไรทำอะไรได้ให้ได้ก็ให้ ช่วยทุกอย่าง โถพ่อคุณเป็นคนดีจริงๆ <coughs> พ่อคุณแม่คุณนะคะ อ่ะ ขอไพ่อีกสัก3ราศีหน่อย soulmate ของคลิปนี้จะเป็นราศีอะไรได้อีกบ้าง ขออีกสัก3ราศีนะ มี ราศีสิงห์เห็นป่ะ สิงห์อยู่ตรงนี้แล้วนะ มีสิงห์นะ แล้วก็มีเจมินายค่ะ ราศีมิถุนนะคะ และ อีกหนึ่งราศี อยากจะทำซาวด์แท็กแบบออกรางวัล แต่ก็1ทำไม่เป็น2ก็ถ้าทำแล้วมันจะเป็นช่องดูดวงไหมอะแล้วราศีมีน กัน สิงห์ ราศีมิถุน แล้วก็ราศีมีน เขาคนนั้นจะอยู่ในราศีประมาณนี้ เก็บไว้เป็นเรคคอร์ด นะ เพราะคนใจบุญ <laughs> คนใจบุญคนนั้น คนที่ทำเพื่อคนอื่นคนนั้น อุทิศตัวเองเพื่อคนอื่นคนนั้น นะ เนี่ย น่าจะเป็นลักษณะที่คุณสมควรที่จะรักนะ รักเขาได้คุณไม่ผิดหรอก ตอนนี้ช่วยเหลือคนอื่นอยู่ในจุดที่เรียกว่าไม่ได้สุงสิงกับใคร ไม่ใช่คน แบบจุกจิก จู้จี้ เมาแจม แต่อยู่ในจุดที่มีโอกาสช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยอ่ะ แต่คุณต้องทำความเข้าใจว่าคนคนนี้เป็นคนโลกส่วนตัวสูง แต่มันเป็นโลกส่วนตัวสูงจริงๆนะ ที่ไม่ใช่แบบมีความลับแล้วก็ใช้คำว่าโลกส่วนตัวสูงมาเป็นข้ออ้างในการที่ กันคุณออกจากพื้นที่ของเขาอ่ะ คือเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาเป็นคนที่ถ้าไม่ได้สนิทด้วย ไม่ได้รู้จัก กันเป็นการส่วนตัวมาก่อนหรืออะไรเงี้ย เข้าหายากอันนี้คุณต้องเข้าใจสำหรับคนคนนี้นะ เขาช่วยเหลือคนอื่นจริง แต่เขาไม่สนิทกับใครง่าย เข้าใจใช่ปะ อ่ะ ไปดูกัน แล้วคุณและเขาเจอกันแล้วหรือยัง ขอไพ่หน่อยค่ะ คุณและเขาเนี่ยเจอเขาแล้วหรือยัง คุณและเขาเจอกันแล้วหรือยัง โอ้พูดไม่รู้เรื่องพี่เมย์ อ่ะ ไหนดูซิ มีไพ่ Wheel โอ้ย Wheel High Priestess The Fool 6ไม้ หน้าไพ่รอหน่อยนะ ยังไม่ใช่ช่วงระยะเวลาที่จะได้เจอกันแต่ ไม่นานอะอย่างเร็ว6เดือน อย่างเร็ว6เดือน อย่างช้า6ปี แต่ทันทีที่คุณได้เจอเขา คุณจะเจอจากการไปในที่ที่คุณไม่เคยไป อย่างแรกนะ คุณจะเจอจากการไปในที่ที่คุณไม่เคยไป และเมื่อคุณเจอเขา คุณจะรู้ได้ทันทีว่าเป็นคนคนนี้แหละ เป็นคนคนนี้แหละ มันรู้ได้โดยจิตเลย ว่ามันมีอะไร something เชื่อมโยง ซึ่งกันและกันอยู่ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ มันจะดีไหมนะ คุณควรทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ คุณควรทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ขอไพ่หน่อย The World ไอ้ยะ หนึ่งถ้วย ใครไม่ได้ดูนี่เสียดายนะเนี่ยคลิปนี้ คุณคะ คุณเปิดไปเลย <laughs> คุณมีอะไรคุณพูดคุณคุยไปเลย คนคนนี้เป็นคนที่ support คุณได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าเขาจะหาเงินได้มากได้น้อย เก็บไว้ที่ตัวเองเท่าไหร่ แต่เขาให้คุณ หนึ่งแล้วนะ สอง ในความสัมพันธ์นี้นะ คุณเป็นมิตรกับเขาได้นะคะ สามารถ offer เสนอได้ แต่ด้วยความจริงใจนะ คุณจะสามารถซื้อใจคนคนนี้ได้ด้วยความจริงใจ เพราะเงินนะเขามีอยู่แล้ว เขาหาได้อยู่แล้ว นะ คุณเปิดไปเลยนะคะ พูดคุยสื่อสารกับเขานะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะ แต่ไม่ใช่คนใกล้กับคุณเนี่ย อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ หรือแค่เป็นคนแค่ต่างพื้นที่กับคุณแค่นั้น แต่คุณเปิดใจ คุณพูดคุณคุยกับเขาได้ เป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจนะ พี่ว่าอย่างนั้น การกระทำที่จะเป็นอุปสรรคกับความสัมพันธ์นี้ขอดูหน่อย สี่ถ้วย โอเค Happy Connection 5ถ้วย แล้วก็ไพ่ไนท์ดาบโหยง่ายมากเลยไม่ชอบเรื่องดราม่า คือเป็นคนง่ายๆอะค่ะ เป็นคนที่มีอะไรก็ดูแลกันไป กินอะไรได้ก็กิน กินง่ายอยู่ง่าย ไม่อารมณ์เสียใส่กัน ไม่ดราม่า ไม่พูดเรื่องเก่า ไม่เอาพลังงานลบมาใส่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอะ ค่อนข้างเชื่อนะ ค่อนข้างเชื่อในสิ่งที่เขาทำนะ ว่าเขาทำดีอยู่ เขาช่วยเหลือคนอยู่ เขาเป็นที่ปรึกษาอยู่ ไอ้สิ่งที่เขาทำมันคือเรื่องของความเชื่อของเขาอะ อย่าไปลบหลู่ความเชื่อเขานะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีศาสนาหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ something เป็นที่พึ่งทางใจของเขาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปแตะ คุณอย่าไปแตะ คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะ ไม่ดราม่า มีอะไรได้ยังไงก็อย่างนั้น เป็นคนที่เรียกว่าต้องอยู่เหมือนกินง่ายอยู่ง่าย เป็นคนทำความเข้าใจง่าย อย่าหวังการโรแมนติก แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้จากเขาอ่ะ มันคือการไม่นอกใจ ถ้าใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสโคปแบบเนี้ย หนูโอเคค่ะพี่ สิ่งที่หนูต้องการในความสัมพันธ์นี้คือการไม่นอกใจ แล้วก็การเข้าใจการดูแลใจใส่กันตัวไม่ต้องติดกันนัวเนียมาก แต่ว่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบหลวมๆ มีความสุข คุณไปต่อกับคนนี้ได้นะ นะ ไหนดูซิ ถ้าได้ commitment จะเป็นยังไงอ่ะ ขอดูหน่อย ถ้าได้ commitment จะเป็นยังไง Queen ดาบ Hierophant คุณดุเปล่า ไพ่ไนท์เหรียญ แล้วก็ไพ่สามไม้ ชัดเจนว่าไม่มีการนอกใจหรอก แต่ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ที่บางครั้งอ่ะ อาจจะเป็นตัวคุณเองหรือเปล่าที่รู้สึกไม่พึงพอใจนะคะ มีการดื้อ มีอะไรอยู่ เพราะตัวเขาเองอ่ะ เป็นคนที่ทำอะไรช้านะ ทำอะไรช้านะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่มันมีการทำอะไรแล้ว คุณไม่ต้องกลัวมันจะพลาด คุณอยู่คนนี้คุณไม่ลำบากหรอก คุณเชื่อถือเขาได้ เขาจะไม่ทำอะไรที่เรียกว่าหน้าไพ่ขึ้นมาไม่มีภาวะสุ่มเสี่ยงเลย คุณกำลังคุยอยู่กับคนที่ค่อนข้างเรียนรู้ระบบเศรษฐกิจสังคมการวางตัวหรืออะไรได้มาเป็นอย่างดี มีความเป็นผู้ใหญ่ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากได้ชีวิตคู่ที่ไม่โลดโผน อธิษฐานขอให้ได้เจอคนคนนี้ เพราะคนคนนี้พี่มองแล้วจากหน้าไพ่นะ ไม่โลดโผน ไม่ challenge อยู่แบบถ้าไม่อยากทะเลาะเบาะแว้ง ไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย อยู่ไปเรื่อยๆ อยู่แบบนั่งยิ้มอ่อน ก็คนนี้นะ อ่ะ ไปดูกัน ไพ่แนะนำในความสัมพันธ์นี้คืออะไร ขอไพ่หน่อยนะคะ ขอไพ่หน่อยนะคะ เนี่ย เรียบง่ายเหมือนไพ่10ถ้วยอ่ะ บ้านอยู่ในทุ่งนะ อยู่ในทุ่งนะ มีต้นไม้ มีแม่น้ำ มีลำธาร แต่มี Wi-Fi นะ <laughs> เอาไว้ดูซีรีส์ ซึ่งพี่ก็โอเคเนี่ย Wife โห ใครไม่ได้ดูคลิปนี้นะ พลาดมาก ไพ่ดีมากทุกคน Wife คุณอยู่กับคนนี้นะ คุณได้ commitment มีสถานะแน่นอนเนี่ย Old Woman เนี่ย อยู่กันไปจนเฒ่าจนแก่ นะ เป็นความสัมพันธ์แบบครอบครัว มีการให้คำปรึกษาซึ่งกันและกัน ประสบการณ์ที่คุณมีมาคุณได้เอามาใช้กับความสัมพันธ์นี้แน่นอนน่ะ ไพ่ Fortune Reverse เรื่องของเรื่อง จะพูดไงความสัมพันธ์นี้คุณจะเชื่อเลยว่า ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ เราจะสามารถเจอได้จริงๆเหรอ แต่คุณต้องเชื่อนะ ไพ่ศรัทธาขึ้น คุณอาจจะไม่ใช่คนเชื่อก็ได้ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณสมควรได้รับแล้ว และมันก็ไม่ได้มีเรื่องการเงินหรือเรื่องดราม่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าคุณได้ไปเจอกับคนที่เขามีสถานะทางสังคมดีและใต้สำรับได้เฮาส์ 1,000,000%ภาวนาขอให้ได้เจอคนนี้ แล้วคุณจะได้ลงเอย โอ้ย คลิปนี้เป็นคลิปที่ใครไม่ได้ดูเสียดายจริงๆ ดีมากๆเลย ดีมากๆเลย ขอให้คนที่ได้ดูคลิปนี้นะ ขอให้คุณได้เจอคนของคุณจริงๆ ตามที่พี่ได้อ่านเลย สาธุ สาธุเลย ว้า ดี ไปแล้วไปกินชานมดีกว่า จบแล้วนะคะสำหรับคลิป soulmate EP นี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้ามารับชมมารับพลังงานดีๆกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะ subscribe like comment เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครสำหรับนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ